เป็นตัวที่มันเหมาะมากเลยกับคนที่ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย ทำงานก็เปิดแอร์อยู่ในห้องแอร์ นอนเปิดแอร์ ขับรถแล้วก็อยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ผิวเราแห้งเนาะ หรือว่าบางคนออกไปเจอแสงแดดข้างนอก ซึ่งมันร้อนมาก บางทีผิวเราก็จะขาดน้ำ ขาดความชุ่มชื้นอย่างเงี้ยค่ะ พอได้ทาตัวนี้คือปัดเป็นคนผิวแห้งมาก พอทาแล้วรู้สึกว่าเออผิวเราชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาแนะนำตัวเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็น Argan Body Oil นะคะ เป็น item สุดโปรดของปัดอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็เป็นอีก item เด็ด อันนี้ปัดใช้จริงนะคะ ปัดใช้เป็นกลิ่นมิ้นท์ค่ะค่ะ พอได้ทาตัวนี้คือปัดเป็นคนผิวแห้งมาก พอทาแล้วรู้สึกว่าเออผิวเราชุ่มชื้นขึ้นนะ ไม่แห้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมาะมากกับคนที่มีปัญหาผิวเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้ค่ะ ส่วนผสมมันดีมาก คือมี argan oil สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็มี olive oil ค่ะ แล้วก็ sweet almond oil ค่ะ ซึ่งแต่งกลิ่นเนี่ยจะเป็นไม่ใช่น้ำหอมนะคะ จะเป็น essential oil จากธรรมชาติค่ะ เรามี ห้ากลิ่นไปแล้วก็คือกลิ่น Breeze Oasis Starry Night เอ่อ Sweet Dream แล้วก็ Lullaby นะคะ
อันนี้นะคะนี่ oil มันจะออกสีเหลืองๆอ่อนๆแบบนี้นะคะ มันอาจจะใสมากจะมองไม่ค่อยเห็นแต่มันจะมีสีอ่อนเหลืองอ่อนๆค่ะ ตัวนี้จะมีในส่วนผสมของอาร์แกนมากที่สุดนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มี olive oil แล้วก็ sweet almond ค่ะ ตัวนี้เเราไม่ผสม mineral oil เลยนะคะ ก็เหมาะกับ เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ค่ะ แล้วกลิ่นเนี่ยเราก็เป็นกลิ่นของ essential oil นะคะ ข้างนี้ทาแล้วมันก็จะดูชุ่มชื่นกว่าอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างนี้ที่ทาแล้วมันก็จะรู้สึกชุ่มชื้นเนาะ ดูโกกว่า ส่วนอีกข้างก็จะดูแห้งกว่านะคะ เราจะทาสองข้างเลยเนาะ เออออกแบบ คือจริงๆอ่ะ ปั๊มหนึ่งนี่ก็คือได้ขาหนึ่งนะคะ จริงๆแบบได้เยอะมาก มันไม่ได้กดสุดปั๊มด้วยจริงๆแนะนำเลยนะคะ
ก็ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ อยากจะให้ลองคนไหนยังไม่ได้ลองแนะนำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีโปรด้วย ยังไงก็สนใจก็คือแนะนำมานะคะ ตัวนี้ดีมากค่ะ